Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับผมกับบูมนะคะ วันนี้นะคะที่บูมจะมาทำนะคะ เป็นเพลงของพี่อิวที่เขาตอนนั้นเขาออกมาสองเพลงใช่ปะแต่ว่าอันนี้บูมก็มาทำให้เพลงนี้อีกเพลงหนึ่งนะคะ เพลง I So God แล้วบูมก็ไปหาความหมายของ I So God มา ไปฟังความเห็นของบูมใน recap แล้วกันนะคะ ว่าความหมาย story อะไรอย่างเงี้ยส่วนคลิปนี้บูมฝากร้านของบูมไว้เหมือนเดิมนะคะกูนฮูดไว้ตัดผมกันได้นะคะ อยู่ตรงพระราม9นะคะ เส้นหลังเดอะไนนะทักมาบอกพี่บูมได้นะ ว่าจองคิวนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกคนไปฟังเพลงนี้กันเลยค่ะ I So God ของพี่อิวครับผม ตึง ตึง โอ้รองเท้าสวย
You know I'm stone alone. You know I'm stone. And I did it on my own. And I did it. You know I'm stone
เสี
alone.
ยงเขาเริ่มนี่ก็เพราะแล้วเนาะจริงๆ
You know I'm stone. And I did it on my own. กูบอกเพื่อนกูไม่ต้องเข้า เพราะว่ากูจะ I so bro they know what I'm about everywhere I go กูบอกทุกคนว่าไม่ต้องเข้า เพราะว่ากูจะ I so east west north south everywhere I go they call me I so God. They know I'm stone alone. They call me I so God. I did it on my own. They call me I so God. They call me I so God. I did it on my own. อามันลีแต่ลองไม่อยากอยู่นานเป็นหมื่นเป็นพันปี but I'ma sing my song ไม่ว่าจะวันร้ายหรือวันดีกูต้องกลับให้ทันทีไม่ต้องเช็คหรอกวันที่มันนี่เอามาไม้เอาไปเอามาไกลเลยทำไม่ยันตีฟังให้ทันสิจะกี่หมื่นกี่พันคีกูแค่มีความช่างฝันไม่นาทีจะรันมีอันนี้กูการันตีหรือจะให้พนันตีเจอกับกู
เออ อุ้ยจรันมโนเพชร
I'm yelling night night แล้วก็กลับไปฝันดีไหนที่ใครจะลงกู มองกูยังต้องก้มดู Cause my flow so sick ไม่ก็ off my dick ที่มึงยังอมอยู่ กูมีพี่คมอยู่เมาแต่กูยังคงอยู่ Trying to get more high ที่ไม่ตัวกูตายแต่เพลงยังคงอยู่ เพลงมึงพร่ำชีวิตชีวิตชีวิตมันแค่ความคิดหลอกๆเพลงยังกูลิวบิสมึงใช้เวลาของชั่วชีวิตมึงก็ยังคิดไม่ออก กูมีมหัศจรรย์มีปูนอยู่ในซิปล็อก Bitches and shit use my name promote ตัวเองอยู่ใน
มีปุนอยู่ ในสิบละ
TikTok I'ma step over you เลยไทยลุลูวิดมา I so got flip flop มึงก็ยังกระจอกเป็นตัวประกอบมัน illslick บอก See you as a crossroad Now I'm in God mode เพื่อนกูไม่ต้องเข้า เพราะว่ากูจะ I so bro they know what I'm about everywhere I go กูบอกทุกคนว่าไม่ต้องเข้า
ไม่รู้กี่เพลงกี่เพลงของเขามันก็ เพราะจริงๆเนาะ
เพราะว่ากูจะ I so east west north south everywhere I go they call me I so God. So God they call Me I so I so God they call me I so God. So God they call me I so I so God they call me I so God.
ภาพขาวๆแบบนี้บูมชอบอะสะอาดตาดี โอเคทุกคนค่ะไปฟังความเห็นของบูมใน recap นะคะตามมาค่ะตามมานะมี2คลิป